ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวค่ะ ในคลิปวิดีโอของ TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะ ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยเนาะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตอ่ะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะ บริการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไป หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะ และเลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันนี้เนาะ อันที่สองตรงนี้นะคะ กด Copy ลิงก์ข้างบนตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะกดคัดลอกลิงก์ตรงอ่าตรงมุมขวามือตรงนี้ก็ได้นะนำมาใส่แท็บได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณตรงนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่มให้ดูอ่า หนึ่งพัน ไปเลยเนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รับอ่าเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้ค่ะ ช่องทางต่อไปนะก็จะเป็นอ่าชิวเพย์ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยเนาะ ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินระหว่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถมาใส่จำนวนเงินตรงนี้แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Binance ค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลย มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ และก็สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานใหม่เนาะอาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะ ของขวัญที่แจกฟรีณตอนนี้นะคะ คือของขวัญจาก TikTok ฟรีค่ะ ก็จะมีอยู่สามหมวดตรงนี้เนาะให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้เนาะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะ สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมี สอง ตัวเลือกนี้เลย ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะแล้วก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้เนาะและนำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจเนาะแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดวิวคลิปวิดีโอของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ยอดวิวอยู่ที่ศูนย์วิวเลยอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเดิมมีศูนย์วิวเลยเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า วิวกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะสั่งซื้อกันไปไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ ก็หากยอดขึ้นเกินไปเนาะเมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน วิวนะแต่ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีแบบนี้แหละค่ะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ